สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะผ่าเครื่อง รถกินน้ำมันคันนี้นะครับของ PCX นะครับแล้วก็เช็คชุดข้างพี่เขาด้วยนะแล้วก็คันนี้เนี่ยพี่เขาให้ทำดิสเบรกให้ผมก็ทำให้แบบนี้นะครับผม นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ตอนนี้จะรีบทำเพราะว่ารถในบ้านมีอยู่ประมาณ2 คัน 3 คันนะคันนั้นก็ผ่าเครื่องวันนี้แหละนะครับก็คนเดียวนะพยายามจะทำให้เสร็จนะครับคือคันนี้เนี่ย มีปัญหาเรื่อง ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับผมไฟไม่ออกหัวเทียนอย่างเดียวมันออกกระป๊อดกระแป๊ดแล้วก็ไม่ออกหัวเทียนเลยนะครับเงียบหายไปเลยนะอาการคันนี้นะตัวนี้เป็นคลิก110ตัวเก่านะครับตัวแรกเลยนะ แล้วก็ตัวนั้นรถกินน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็กินน้ำมันเครื่องแล้วก็ ไอ้ทำดิสเบรคหลังนะครับ รถคันนี้พี่เขามาจากธัญบุรีนะครับผมนะแล้วยังไงผมก็ถ้าไม่มีเวลาถ่ายเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องทิ้งยาวๆไปเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมทำคนเดียวนะครับมันก็เลย จะช้านะครับแล้วก็อะไรเนี่ยผมก็จะ จ้างพี่วินนะครับพี่วินให้เขาวิ่งอะไรให้นะครับแล้วก็ ไปคว้านเสื้อสูบให้นะครับผมนะช่วงนี้ผมไม่มีเวลานะครับผมก็จะ เรียกใช้บริการพี่วินนะครับให้เขาไปซื้ออะไรแล้วก็คว้านเสื้อสูบให้นะครับผม นะเดี๋ยวรอดูว่า2คันนี้วันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะครับผม ว่ามันจะเสร็จทันการเวลาที่เราตั้งไว้หรือไม่วันนี้1วันนะครับคือ1วันจะต้องเสร็จ2คันนี้นะครับผ่าเครื่องนะแล้วก็ชุดคลัตช์แล้วก็ชุดข้างแล้วก็ล้อหน้ายางหน้าด้วยนะ นี่ครับ แล้วก็มาอีกทีเครื่องถอดยางครับคือเครื่องถอดยางเนี่ย ผมก็จะมีสูงต่ำแบบนี้นะ ตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กตัวความเตี้ยแค่นี้เนี่ยราคาอยู่2,600 บาทนะครับตัวนี้ก็จะสูงขึ้นหน่อยนะครับผมตัวนี้จะสูงขึ้นอีกแล้วก็ ไอ้เหล็กนี่ก็จะหนา หน่อยนึงนะครับแล้วก็จะมีความสูงมากกว่า2สเปคนะครับคือตรงนี้ถือสูงประมาณช่วงเอวเรานี่แหละนะครับใครสนใจนี่ก็ทักมาได้นะครับก็มีลูกค้าทักมาหลายท่านแล้วนะครับก็ขออภัยความล่าช้านะครับที่ผมเองเนี่ย ติดงานอยู่แล้วก็ทำให้ไม่ทันนะเนี่ย ไอตัวล่าสุดผมก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะก็จะเป็น งานแบบนี้เลยไม่มีอะไรมาปนเยอะแยะนะครับคือจะมีนี่ยังไม่ทำสีนะ นี่นะ พอถ่ายประมาณนี้คือวันหนึ่งเนี่ยผมทำหลายอย่างนะครับผมทำหลายอย่างผมก็เลยไอตัวนั้นก็จะเอาตัวนี้ก็จะเอาก็เลยตัวนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับเพราะเป็นตัวนี้เป็นงานคล้ายๆว่าเป็นงานออเดอร์นะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่สั่งสินค้าตัวนี้เข้ามานะครับผมนี่นะ เนี่ย นะแต่ว่าวันนี้ขอทำรถก่อนนะครับ2คันนะครับผม โอเคไปแล้วนะครับทำรถก่อน สวัสดีครับ นี่นะก็อยู่ ไอใน นี่นะบางโคลนช่วงล้อของ pcx นะครับที่ผมทำอยู่นะ นี่ ก็ถอดล้อออกนะครับแล้วก็อยู่ ในซุ้มล้อนะครับแบบนี้นะ นี่เลย ก็สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ แบบนี้เลยนะแล้วก็ถอด ไอชุด เบาะด้านบนออกนะครับแล้วก็ถอดโช้คออกนะแล้วก็ล้อออกนะมันจะลงได้แบบนี้เลยนะ นี่นะ ตอนนี้ก็ผ่าเครื่อง pcx นะครับกินน้ำมันเครื่องนะ เนี่ยแบบนี้นะใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องถอดสายไฟไม่ต้องถอยเครื่องนะ ปลดหลายอย่างนะครับเราก็ปลดน้อยๆหน่อยนะ เราปลดไปเรื่อยนะครับ ฮะ
ที่เจ้ามานั่งต่อกันอยู่ว่ามัน
นี่หันละ ว่าจะไปหามันหันเด้ออันนั้นมัน เดี๋ยวของมันจะหาย เนี่ยอันนี้เขาเรียกไม่ก็ได้เนี่ย
ที่เจ้ามานั่งขายที่จานเบรกตะกี้นะ
เป็นยูหันแล้วแต่มันอยู่ตรงนี้ว่าดีอยู่คุณ อยู่ในกล่องแดงอ่ะ กล่องแดงอยู่นี่ เอาตัวน้อยนี่ก็ได้นี่ใครเขาเนี่ยเนี่ยตัวนี้น้อยเนี่ยหางสั้นๆเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละพอดี ก็เนี่ย อยู่บนนี้นะครับอยู่บนนี้ อยู่ชิดติดจอติดขอบนี่ก็จะใส่โซ่ราวลิ้นนะครับแล้วก็จะหมุน เนี่ยขึ้นนะ
ในตัวเติมน้ำบ่
แน่ เนี่ยตัวนี้เป็น pcx ปี 2000 ประมาณ 17 นะครับผม นี่ก็จะตั้ง ศูนย์ไว้แบบนี้นะเดี๋ยวเราก็จะใส่ อันนี้นะ ของไม้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆ แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ
เห็น
ลูกค้ามาลูกค้ามา
วันนี้ทำ PCX เลยเหรอพี่
รถตัดเลยแล้ว ยังอยู่ผู้เดียวนะ
ในกันลื่นแล้วข้างในก็เหมือนกัน
ให้หลอด
หรือกระจายไปหมดเลยข้างใน
นี่เขามาทำอะไรพี่ตอนนี้ดิสอะทำเครื่องด้วย
ทำดิสทำเครื่องด้วยทำดิสเสร็จแล้วเราทำแต่ว่ายังไม่ได้เดินสายบนนะยังว่าเดินสายแป๊บเดียวพี่
เนี่ยผมเปลี่ยนมาเองไง
ทำแล้วบ่
แล้วแม่งมันนุ่มเกิน
ได้
พอซ้อนสองปุ๊บแม่งติดเลยนะ
ครับ
มันเหมือนว่าติดเวลาเราเบรกอ่ะมันจ้ำไปข้างหน้ามันเหมือนกับล้อติดกับบังโคลนเลยอ่ะ
ใช่
ยืดยืดยืดเลย
เขาทำมา
แต่ถ้าขับคนเดียวมันนุ่มอยู่นะ
นุ่มเขาทำมาให้มันนุ่มๆอ่ะ
เออ
แต่ว่าถ้าอัดลงไปมัน ก็นุ่มอยู่นะมันก็ไม่ได้แข็งมากไม่ได้แข็งมากหรอก
เออ
เพราะ
อันนี้ผมไม่เติมไม่เป็นไงไม่รู้เติมระดับไหนอะไรอย่างเงี้ย จานหนาดีนะพี่นะ จานมันหนาดีนะ
ยังไม่ได้ใช้ ถ้าใช้แล้วก็น่าจะคงบางเหมือนกัน
บาง <laughs> ผมเคยแบบบางเจี๊ยบเลยของผมอะ
<laughs> คงน่าจะไม่ต่างกัน เดี๋ยวรอให้ผู้ช่วยผมงานว่างก่อนแป๊บนึง อันนี้ผู้ช่วยเอามาเป็นผู้ช่วย
ได้
พี่ผ่านมาแถวนี้รู้ว่าตรงมาเลยตามนัดเหรอพี่
โอ้จะไปให้ร้านแถวบ้านทำก็ ไม่เอาดีกว่า
เสียวเสียวใช่ไหม
ไม่มัน คือมันรู้แบบ งูงูปลาปลาเงี้ยผมก็ไม่ เดี๋ยวมันทำไม่ดี
ได้เดี๋ยวอ่านให้ เจ็บขาแต่เมื่อวาน
อ๋อ
โดนเหล็กตรงไหนก็ไม่รู้
โดนอะไรอะพี่
ต้น
อ๋อเหรอ
โดนเหล็กเดินกระเจกขยักอยู่เนี่ย
เฮ้ย เออเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกแดงแดงบวมๆป่ะพี่
ใช่มันแดงอะไรมันโดน
ใช่ป่ะ
ใช่เจ็บ
พี่เขาทำโจ๊กหน้าครับ
มาให้พี่วะ มาให้ ใส่โช้คทวงแล้วมันนุ่มเกินเลย ล้อแม่งติดกับบางโคลนเลย
เอาสร้างคือตาพอดีเนาะบัดนี้ ก็เอา
เราว่า
นะ วันนี้ก็เนี่ย รถคันนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับคันหนึ่งนู่นด้านในคันหนึ่งนะครับก็จะลกในสองคัน นี้นะ
เนี่ยบางที
จะมาเปลี่ยนยางก็มีนี่คันหนึ่งมาทำโช้คหน้านะครับ
เสามันหลุด
คันนี้มาทำโช้คหน้านะครับ นี่คันนี้มาจอดเฉยๆจักรยาน มาถึงตอนนี้นะครับก็ถึงช่วงเย็นนะครับ วันนี้คืองานก็ยุ่งๆอยู่นะครับ ผมก็เลย จะช้ามากเลยนะ วันเจ็บขาด้วยนะครับ วันนี้เจ็บขาขาไปโดนเหล็กนะ มันเลยเจ็บ นะงานเลยช้าเลยวันนี้นะครับ จะรีบก็ไม่ได้นะเจ็บขา เนี่ยก็วันนี้ก็เพิ่งเสร็จนะช่วงเย็นๆประมาณ 5-6 โมงนี่แหละนะครับ ประมาณ6 โมงได้แล้วนะครับ ก็คือ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะมัน เนี่ยเติมน้ำเรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องถ่ายเรียบร้อยนะ ถ่ายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะ เป็นยังไงนะครับเนี่ย นะคืออาการเดิมของพี่เขานะเป็นแบบว่า มันสตาร์ท เครื่องอ่ะมันต้องเร่งช่วย ถ้าปล่อยคันเร่งปุ๊บดับทันทีนะครับผมนี่นะอาการนี้นะ ผมก็การันตีให้พี่เขาตั้งแต่ที่แรกก็คือบอกว่า ไอ้ใบวาล์วมีปัญหานะครับ ใบวาล์วพวกไอ้ อะไรนะไอเสียมีปัญหานะครับ มันน่าจะแหว่งน่าจะอะไรจริงๆด้วยนะเดี๋ยวผมมาให้ดู นะเดี๋ยวหาก่อนนะ เนี่ยอยู่กับกองขยะเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงนะครับ มันจะมีไอดีกับไอเสียนี่ฝาหม้อน้ำนะครับ นี่ไอดีนะ นี่ กล้องก็จะถือเอาแบบนี้นี่นะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ผมให้ดูมันแหว่งความแหว่งของมันละกัน นี่นะให้ดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม นี่นะ ความแหว่งนะ เนี่ย เห็นไหม นะมันแหว่งหายไปแบบนี้แล้วมันแตกแบบนี้นะครับ นะคืออาการที่แบบว่า สตาร์ทยากนะครับ สตาร์ทติดยากแล้วก็ ต้องเร่งช่วยนะครับ ถ้าไม่เร่งช่วยก็ รอบจะดับนะครับ แล้วก็ต้องเร่งตลอดนะครับ อันนี้คือลูกค้าเนี่ยเขามาจากธัญบุรีนะ พี่เขาขับเร่งมาตลอดนะ จะติดไฟแดงพี่เขาก็เร่งไว้นะเพราะว่ากลัวมันดับเนี่ยมันอาการสาหัสมากเลยนะ นี่ผมก็เปลี่ยนใบวาล์วไอเสียให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไอวาล์ว ไอดีให้นะครับ แต่จริงไอดีตัวนี้ก็มันยังใช้ได้แหละ แต่ว่าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้ง2อันเลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้แบบนี้นะ ตัวเนี้ย นี่ชัดๆเลยนะครับ หนักๆเลย นะมันแตกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดู นะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะว่าเวลาสตาร์ทเครื่องอ่ะมันจะเป็นแบบไหน มากำเบรกข้างนี้ให้มั้ง นะใช้ใครก็ไม่รู้นะเสื้อเขียวตัวเขียวๆนะนี่เห็นแต่ตัวนิดเดียวก็พอกุญแจปั๊บกำเบรกค้างไว้เดี๋ยวรอสตาร์ท นะนี่สตาร์ทแล้วปล่อยเลยปล่อยเบรกเลยครับ เนี่ยเสียงเงียบๆนะครับ เงียบๆเลย นะไม่ต้องเร่งด้วยนะครับ นิ่มๆเลยนะนิ่มๆเลย ไฟเบรกค้างอยู่เพราะว่าเบรกเรายังไม่ได้ต่อนะ น้ำแล้วก็ รอดูน้ำวนนะครับนี่ก็นิ่งๆนะครับนิ่งมากเลย นี่นิ่งแล้วนิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านบนก่อน เห็นนะ น้ำนิ่งแล้วนะ น้ำนิ่งแล้วน้ำนิ่งแล้ว เห็นนะ ตั้งวาล์วก็ผมตั้งอยู่ที่ 0.10 กับ 0.18 นะครับ 0.18 ก็ ไม่ต้องพอดีไม่ต้องแน่นมากนะแค่ให้มันลื่น 0.18 กับ 0.10 ได้นะครับผม นะ ID 0.10 นะครับไอเสีย 0.18 นะครับ จะติดแล้วก็นิ่มๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวยังไงผมประกอบก่อนนะนี่ก็คือผลเสียคือ จากใบวาล์วแหละนะครับมันเสียแล้วก็ส่งผลมาที่เสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับมันก็เลย ถอดทีเดียวก็ทำทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ วันนี้ก็ตอนเช้านะครับวันตอนเช้าเนี่ยผมก็จะมาถ่ายให้ดู นะครับผมว่าตอนสตาร์ทเครื่องเนี่ยเป็นยังไงนะตอนนี้คือคันนี้เนี่ย ทำเครื่อง ไปดูดารามาเอาดารามา นี่ตอนนี้ไปทำเครื่องแล้วก็ทำดิสเบรคหลังนะครับ คนเก็บขยะ เก็บขยะ สวัสดีครับ เนี่ย นิ่มๆนะครับนิ่มๆเลยนะ นี่ อันนี้ผ่าเครื่องแล้วก็ไอ้ ดิสเบรคหลังนะครับปั๊มบนเนี่ยใช้เป็นของ RCB นะครับของ Racing Boy ปั๊มตู้ปลาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็หูกระจกมันจะอยู่ตรงแฮนด์พอดีนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ผมก็ย้ายมาไว้ตรงแฮนด์เหมือนกันครับเอาไว้ตรงแฮนด์ นะให้มันอยู่ตรงกันแหละนะ แล้วก็เบรกหลังนี่เรียบร้อยแล้วนะ ใช้สายนี้ก็เป็นสายงานทั่วไปนะครับเพราะว่าสายสีดำ ยาวๆนะมันค่อนข้างหายากนะผมก็เก็บงานทั่วไปแบบนี้นะครับ แต่ก็รับประกันให้เหมือนเดิมนะครับผมพวกสายพวกอะไรพวกเนี้ยนะ ถ้ามันแตกมันหักเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้รอบหนึ่งนะ เป็นฟรีให้หนึ่งรอบนะครับผม มีสาย2ท่อนนะครับมันจะมีท่อนหนึ่งจะอยู่ช่วงนี้แหละนะ นี่ทำเครื่องใหม่นะทำชุดบนใหม่นะครับมันไม่ได้กินน้ำมันคือว่ามันสตาร์ทเครื่องแล้วมัน วาล์วมัน แหว่งนะครับผมรอบมันไม่ขึ้นนะ ชะลอแล้วดับหรือว่าเบาแล้วปุ๊บดับทันทีสตาร์ทปุ๊บดับทันทีเนี่ยนะ ยางพี่เขารู้สึกว่าจะหมดสภาพแล้วนี่ก็เริ่มแตกแล้วนะเนี่ย ตรงนี้ อันหนึ่งนะเราเช็คชุดข้างให้พี่เขานะอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพี่เขาอยาก ให้มันวิ่งดีกว่าเดิมเพราะว่าพี่เขาขับรถเร็วนะครับผม จากธัญบุรีนะครับ พี่มาจากคลองไหนนะพี่ จากคลองไหนนะ พี่มาจากคลองไหนนะ ธัญบุรีคลองเจ็ด พี่เขามาจากธัญบุรีคลองเจ็ดนะครับเนี่ย ทำลูกแหวนให้ใหม่นะครับแล้วก็ชุดข้างก็ปรับร่องเม็ดเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรนะครับ อาจจะระบีให้นะครับแล้วก็เบรกหลังนะครับอยู่ดีนะครับผมลองขับมาแล้วนะครับอยู่ดีมากๆเลย นะ เห็นไหม เสียงเงียบแล้วก็สตาร์ท
ได้จะได้แถว
ครับ ก่อนหน้านี้มันสตาร์ทแล้วมันดับนะ เราต้องเร่งไว้นะครับมันจะไม่ดับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องเร่งแล้วสตาร์ทเบาๆก็ติดแล้วนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้พี่เขาใหม่ด้วยนะ เนี่ยรอยพี่เขาไปแถมาเราเป็นยางหน้าก็ เบอร์90 90นะครับมิชลินซิตี้เอ็กต้านะครับ นะ นี่นะ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวยังไงก็เจอกัน คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ ผมไม่มีเวลาถ่ายนะครับ นะ งานค่อนข้างเยอะนะอยู่ในร้านนั่นเพียบเลย งานอยู่ในร้านแล้วก็นี่1 2 3 3คันนะครับ เนี่ยวันนี้นะครับก็รถที่ร้านก็จะมีประมาณนี้นะมีรถผมด้วยนะครับ นะ นี่ เนี่ย FC มาเอารถแล้วก็อยู่ด้านในนู่นจะมีคันหนึ่งนะยังไม่ได้ประกอบเลยนะอยู่ด้านในนี่เป็น เวฟ 110i นะวันนี้ก็จะประกอบวันนี้แหละนะครับวันนี้ก็เสร็จคันนี้แล้วนะครับนี่ ต่อไปคันสีชมพูนี่นะก็จะมาทำดิสเบรคหลังนะครับ สีชมพูจะมาทำดิสเบรคหลังนะครับผมแล้วก็คันสีดำนี่จะมาผ่าเครื่องนะครับผ่าเครื่องส่วนบนนะครับผม นะ คันนี้ก็จะมาเช็คนะครับ นิดหน่อยนะ นี่คันนี้ กำลังปั้นช่างนะครับกำลังปั้นช่างอยู่หนึ่งคนไหน ขอดูช่างหน่อยนี่ผมกำลังปั้นช่างหนึ่งคนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่างชื่ออะไรนะครับ
บูบู
ชื่อบูบู ช่างชื่อบูบูนะครับ เนี่ย มาช่วยผมนะ
โหดเลยบูบู
<laughs>